คลิปนี้ดอนมาแนะนำวิธีแก้ปัญหาในการยืนยันข้อมูลระบุตัวตน Facebook แล้วระบบแจ้งว่าข้อมูลไม่ถูกต้องครับ ข้อมูลในที่นี้หมายถึงข้อมูลใน Facebook และข้อมูลในเอกสารไม่ตรงกันครับ ซึ่งส่วนใหญ่ก็คือชื่อและวันเกิดครับ คลิปนี้แนะนำขั้นตอนเข้าแก้ไขชื่อและวันเกิดด้วยแอป Facebook ในมือถือครับ เปิดแอป Facebook ครับ เดี๋ยวเราไปหาคำสั่งเพิ่มเติมครับ ซ่อนอยู่ในเครื่องหมายแฮมเบอร์เกอร์ขีด3ขีดอาจอยู่ด้านบนหรือว่าด้านล่างแบบนี้นะครับ เข้าไปแล้วที่หน้าเมนูเลื่อนไปด้านล่างครับ เลือกคำสั่งการตั้งค่าความเป็นส่วนตัวครับ ตัวอย่างนี้ผมจะไปเพิ่มชื่อภาษาไทยครับ เลือกคำสั่งการตั้งค่าครับ เลือกข้อมูลส่วนตัวครับ รายการแรกครับชื่อครับ กดเลือก ก่อนหน้านี้ผมได้เพิ่มชื่อภาษาไทยของผมไปแล้วครับ มาดูกันครับ ในหน้านี้ด้านบนจะเป็นชื่อแบบสากลครับ คือมีชื่อกลาง ด้านล่างจะมีลิงก์ครับ กดเพิ่มชื่อครับ ผมเคยเพิ่มชื่อภาษาไทยก็เลยมีชื่อภาษาไทยค้างอยู่ครับ เมื่อเราใส่ชื่อภาษาไทยแล้ว ให้ใส่รหัสผ่านของบัญชี Facebook นี้ครับ เมื่อใส่เสร็จแล้วให้กดบันทึกครับ ข้อมูลอีกส่วนหนึ่งครับที่อาจทำให้ไม่ผ่านการอนุมัติครับ คือวันเดือนปีเกิดที่เราใส่ไว้ไม่ตรงกับในเอกสารของเราครับ กดเลือกที่เมนูสัญลักษณ์รูปหัวคนครับ แล้วเลือกที่เครื่องหมายจุด3จุดครับ เลือกคำสั่งแรกครับรูปดินสอแก้ไขโปรไฟล์ แล้วเลื่อนลงไปด้านล่างสุดครับ เลือกแก้ไขข้อมูลเกี่ยวกับของคุณครับ เมื่อเข้าหน้าเกี่ยวกับเราให้เลื่อนไปด้านล่างครับ เพื่อหาส่วนของข้อมูลพื้นฐานครับ เลือกวันเกิดครับ เพื่อทำการเปลี่ยนแปลงข้อมูลให้ถูกต้องตรงกับเอกสารที่เราได้ส่งให้ Facebook ครับทำการเปลี่ยนวันเดือนปีให้ตรงกับเอกสารที่ส่งให้กับ Facebook ครับ เมื่อเรียบร้อยแล้วกดคำว่าบันทึกด้านบนครับ ตรงนี้ระบบยังต้องการให้เราทำการยืนยันครับ เลยขึ้นข้อความเตือนเรากดตกลงครับทำการยืนยันโดยเลือกยืนยันครับ เครื่องหมายติ๊กถูกใต้ปีเกิดนะครับ บอกว่าฉันยืนยันว่าฉันอายุเท่าไหร่นะครับ ถ้าถูกต้องติ๊กถูกไปครับ แล้วกดบันทึกด้านบนครับ เรียบร้อยครับ การแก้ปัญหาข้อมูลไม่ถูกต้อง เนื่องจากข้อมูลใน Facebook กับข้อมูลในเอกสารที่ส่งให้ Facebook ไม่ตรงกันครับ พบกับเนื้อหาการสร้างรายได้จาก YouTube และ Facebook กันต่อในคลิปหน้า สวัสดีครับ